หนาวถึงคนทางนี้ บ้านใครฝนตกบ้างคะตอนนี้ อ่ะนะคะ ตกไปเมื่อกี้นี้ก็เย็นสบายดีนะคะ ตกเสร็จก็เหมือนเดิมนะคะ คนที่เลือก deck แรก โอ้ ตอนนี้ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง Three of Wands โอ้ The Fool ดีมากนะคะ Energy ทำไมถึงบอกว่าดี ทำไมถึงบอกว่าดี หมอนี่ค่ะ อีกนิดเดียวจะเลื้อยแล้วนะคะ กาแฟ กาแฟช่วยอะไรหมอไม่ได้เลยหมอ คือเมื่อก่อนนะ อยู่กรุงเทพนะ ขอนอกเรื่องนิดหนึ่ง หมอน่ะไป เขาเรียกอะไรอะ เอ่อ ตื่น ตื่นตีห้านะคะ ตื่นตีสี่ ตื่นตีห้าได้นะคะ ตอนนี้อายุอานามนะ เข้าเลขสี่ไปแล้วเนี่ย เออหือ ตื่นเจ็ดโมงง่วงมากนะคะ เขาบอกเลยนะ นี่แหละมันเป็นผลของกายภาพ <laughs> ทางกายภาพนะคะ โอเค The Fool นะคะ The Fool เราจะไม่ยังไม่ให้เห็นหน้ามากนะคะ เพราะผมเรายังไม่ยาว มันเกี่ยวไหมอะ <laughs> เราจะเห็นแต่หน้าไพ่นะคะ เมื่อไม่ เมื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินเท่านั้น เราแบบเวลาอยู่ในแสงไฟสลัวอะไรเงี้ย เราถึงจะให้เห็นหน้าเรา The Fool นะคะ คุณอาจจะเป็นอิสระ ใช้ชีวิตแบบเต็มที่เลย โสดนะคะ อิสระเสรี มีเอ่อ มีความสุขเริ่มต้นกับตัวเองนะคะ Three of Wands คุณอาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทำงานส่วนตัว อยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้นะคะ <laughs> จะเป็นทำงานกิจการอะไรก็ได้ เอส เอ็ม เอ่อ เอส เอ็ม อี แบบเล็กแบบใหญ่แบบกลางนะคะ ธุรกิจแต่ที่แน่ๆคุณไม่ได้ทำงานออฟฟิศแน่นอนนะคะ คนที่เลือกอันนี้ หรือคุณเป็นคนที่ มองการไกลไปว่าตอนนี้กำลังตั้งเป้าหมายในชีวิตตัวเองว่าอยากจะทำอะไร แล้วก็จะทำมันให้สำเร็จ กำลังมีเป้าหมายกับตัวเอง เป้าหมายกับชีวิตนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเพิ่งอกหักมาตามหัวข้อ topic ของเราเนาะ ปะ คราวนี้จริงจังละ <laughs> จริงจังแค่ไหนเรียกจริงจังนะคะ เจ็บเพียงแปดครั้ง ตายสักที่ไหน <laughs> ขอ ขอ ขอรอบที่เก้าที่สิบว่าไปนะคะ เจ็บไม่เท่าไร เราต้องยืนให้ได้สินะเออ <laughs> โอ้ย ลงไม่ได้แต่งเองเมื่อกี้นี้เอง โอเค มา Four of Swords นะคะ สี่ดาบ อืม นอกจากอกหักแล้วยังมีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะนิ่งให้กับความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ คุณอาจจะไม่ค่อยเล่นโซเชียลนะ พักนี้ เอ่อ เขาอาจจะเห็นคุณโพสต์อะไรน้อยลงนะคะ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกับเพื่อนในโลกออนไลน์หรือโลกโซเชียลเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือกำลังพักฟื้น ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะ หมอจะเปิดแค่หกใบพอ Ten of Wands เริ่มเจ็บคอแล้วนะคะ The Tower นี่ไง เอ่อ คุณหันไปโฟกัสเรื่องงานนะ แล้วก็มันจบแบบ คุณอาจจะมีปัญหาด้านการงานด้วยอะช่วงนี้คุณอาจจะ อย่างที่บอกพอออกมาทำเป็นกิจการของตัวเองหรือธุรกิจส่วนตัว คุณอาจจะมีเวลามากขึ้น อาจจะไม่ได้แบกรับภาระอะไรหนัก เพราะว่า Ten of Wands เนี่ย กลับหัวนะคะ หมายถึงว่าคุณไม่ได้ทำงานหนักหรือไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าถ้ามันกลับหัวเนี่ย มันบ่งบอกได้ว่าคุณอาจจะกำลังว่างงานหางานอยู่นะคะ เพราะว่าการงานของคุณเนี่ยมีปัญหาคุณอาจจะว่างงานตกงานแบบกระทันหันก็ได้ The Tower นะ แล้วก็สิบไม้นะคะ กลับหัวเนาะ อืม King of Swords ก็กลับหัว คุณไม่กล้าตัดสินใจ คุณยังตัดสินใจไม่ได้เลย ว่าคุณจะไปทำอะไรดี จะลงทุนทำอะไรดี อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะว่า King of Swords กลับหัว คุณอาจจะเป็นชาวราศีตุลนะคะ อืม อาจจะว่างงานได้อยู่ที่บ้าน ทำงานอยู่ที่บ้าน อาจจะออกจาก move ออกจากงานใดงานหนึ่งแบบกระทันหันก็ได้ อาจจะมีการเปลี่ยนงานกระทันหันนะนะ อืม ใต้สำรับเป็น King Knight of Pentacles คุณใช้ชีวิตแบบ slow life มากตอนนี้นะคะ อืม อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่นิ่งๆ ประมาณนั้นนะนะคะ อืม